สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ ความได้เปรียบในการเทรดที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือหรือสูตรลับนะครับ แต่มันอยู่ที่ตัวคุณนะฮะ ไอเดียผมได้จากเป็นทวีตของคุณเวฮาวนะครับ เขาได้พูดถึงเรื่องของ Trading Edge ครับ เขาบอกว่า ความได้เปรียบทางการเทรดนั้น มันไม่ได้อยู่ที่สูตรลับ แต่อยู่ที่ตัวคุณครับ แต่ทั้งนี้ผมอยาก ชวนท่าน ทำความเข้าใจนี้ดีกว่าจะได้มีหลักยึดนะ คือการพูดว่าความได้เปรียบทางการเทรด อยู่ที่ตัวคุณนั้น มันฟังดูมันโรแมนติกนะ แต่ว่ามันเอาไปใช้ไม่ได้ครับ คุณเข้าใจไหม ดังนั้นเนี่ย ผมอยากให้คุณนั้นตั้งต้นที่ ทำความเข้าใจ เรื่องของ Trading Edge ก่อนครับ ความได้เปรียบทางการเทรดนั้นสำหรับผมเองนะ ผมจะพยายาม ให้คุณเข้าใจความได้เปรียบ ตีความให้มันเป็นวิทยาศาสตร์ให้ได้ครับ นี่เป็น ทำไมผมยังเขียนหนังสือชื่อว่าศาสตร์และศิลปะการปั้นพอร์ตนะ เพราะว่า มันเป็นแนวทางครับ มันเป็นเหมือนกับแก่นการเทรดแท้จริงว่าเนี่ย ถ้าคุณอยากเทรดได้กำไรสม่ำเสมอนะ คุณจำเป็นจะต้อง ทำให้การเทรดคุณนั้นมันเป็น วิทยาศาสตร์ให้ได้ครับ ตั้งต้นที่อะไรครับ เรื่องของความได้เปรียบหรือว่า edge นั่นแหละ ซึ่งมันเป็นเรื่องของอะไรครับ positive expectancy ครับเนี่ย ไอเดียผม เห็นคนเนี้ยคุณ Radius นะฮะ ได้จำกัดความดีมากครับ กำไรจากการเทรดนั้นมาจากความได้เปรียบครับหรือว่า edge นั้น edge นั้นมาจากอะไรครับ positive expectancy ครับเนี่ยฮะ ซึ่ง positive expectancy นั้นมาจากความสม่ำเสมอครับ โดยความสม่ำเสมอนั้นจะมาจากความมั่นใจครับ แล้วก็ความมั่นใจ จะมาจากการบริหารความเสี่ยง ดังนั้นเนี่ย กำไร จากการเทรด มันจึงมีพื้นฐานมาจากอะไรครับ risk management ฮะ ประเด็นพวกนี้ครับ ผมเขียนเป็น ebook ให้คุณอ่านอย่างมากมาย เพราะว่าผมมองว่ามันสำคัญจริง แต่ว่า ในบ้านเราหรือว่าในวงการเทรดนั้นไม่ค่อยมีใครเขียนเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จับต้องยากครับ แต่ว่า ความจริงมันคือแก่นนะ แก่นการเทรดคือ risk management ฮะ ซึ่ง คุณจะบริหารความเสี่ยงให้ดีนะ คุณต้องเข้าใจเรื่องความได้เปรียบก่อน ดังนั้นผมว่า หนังสือเล่มนี้นะ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตเนี่ย น่าอ่านนะครับ ถ้าคุณอยากเข้าใจเรื่องของ แก่นการเทรดแท้จริงนะย้ำอีกครั้งว่า โอเคละนะฮะ ว่าความได้เปรียบทางการเทรดนั้น มันเป็นสิ่งที่มาจากตัวคุณ แต่ว่า คำเนี้ยมันฟังดูมันไม่เข้าใจอะครับมันไม่ get ในเชิงปฏิบัติ ดังนั้น ถ้าคุณอยากมีความได้เปรียบในการเทรดนะ ตั้งต้นที่ เรื่องของ positive expectancy ครับ ซึ่งเล่มนี้จะบอกคุณนะ กลับมาที่ประเด็นครับว่าเนี่ย ทำไมความได้เปรียบในการเทรดจึงมาจากตัวคุณครับ เพราะว่าการเทรดแท้จริงนะ มันเป็นเกมที่ คุณจำเป็นจะต้อง แข่งกับตัวเองครับ คุณต้องเอาชนะธรรมชาติมนุษย์ ซึ่งเป็น mass psychology ตัวคุณเองครับ ดังนั้นน่ะ เกมการเทรดมันจึงเป็นเกมของปัจเจกบุคคลฮะ คุณต้อง เข้าใจ ว่าตัวเองครับนะตัวเองอะ จริตตัวเองอะนะพื้นฐานตัวเอง คือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้เราเทรดได้กำไรนะผมมองว่าหนึ่งคือ นิสัยคุณอะเป็นคนแบบไหนคุณชอบเสี่ยง อย่างหนักหรือเปล่าหรือว่าคุณไม่ชอบเสี่ยงเลยอันนี้ก็เป็นหนึ่งปัจจัยนะ เงินทุนคุณมีแค่ไหนอ่ะอันนี้ก็อีกปัจจัยหนึ่งและความคาดหวัง ในการเทรดคุณเป็นยังไง รวยเร็ว รวยช้า หรือว่าเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งแต่ละคนอ่ะ มันก็จะมี เรื่องนี้ มีพื้นฐานแบบนี้ที่แตกต่างกันไปนั้นคุณต้องหาตัวเองให้เจอนะครับว่าตกลงเนี่ย คุณต้องการ อะไรจากการเทรดอย่างผมเองนะ ผมถือยาวไม่ได้ แต่ผมจะชอบที่เทรดแบบสวิงครับกำไรระยะสั้นถึงกลางพอครับเอาเป็น รอบการแกว่งก็พอส่วนมันจะขึ้น ไปไวไปช้าก็เรื่องมันครับแต่ผมจะเอาแค่นี้พอเพราะว่า ถ้าผม ทนถือยาวๆนะแล้วผมเจอการรอดาวหนักๆเนี่ยผม ไม่อยู่ครับผมทนไม่ไหวนะเนี่ยนี่เป็นสไตล์ละ นี่เป็นพื้นฐานที่ผมมีละ ต่อมาครับพื้นฐานผมอยากจะปั้นพอร์ต ให้โตเร็วๆครับ แต่ก็ไม่เสี่ยงมากเกินไปนะ อยากจะโต 100% ต่อปีเนี่ย แล้วก็เงินทุนผมก็น้อยนะครับ มันก็ทำให้ส่งผลให้ ไอ้ปัจจัยพื้นฐานเรานี่แหละซึ่งมันเป็นความปัจเจกมันทำให้เราต้องหา เครื่องมือครับหาเครื่องมือเลือกสไตล์ที่มันเหมาะกับเราครับนี่ครับ Edge ที่แท้จริงนั้นต้องเป็นสิ่งที่เฉพาะตัวคุณครับ อย่าพยายามที่จะลอกชาวบ้าน หรือจะลอกคุณต้องดูว่าเนี่ย คนเนี้ย เซียนคนเนี้ยนะ หรือคนเนี้ย ที่เป็นนักเทรดขั้นเทพที่คุณมองว่าเอ้ยพอไปสูตรว่าแล้วว่าเขาเก่งจริงนะ คนนั้นจะต้องมีสไตล์ มีแนวคิด มีเป้าหมายที่มัน สอดคล้องกับตัวคุณฮะ เลือกต้นแบบแบบนั้นจะดีกว่า อย่าพยายามเลือกแบบหวานครับ เพราะว่าที่สุดแล้วอะ ถ้าคุณยังคงเลือกแบบหวานนะ เดี๋ยวมันตีกันฮะ เดี๋ยวมันตีกันดังนั้นต้องเลือกสักสไตล์นะครับ ผมว่าโลกออนไลน์โดยเฉพาะ Twitter นะหรือว่า X ตอนนี้นะ มันมีฮะ ผมว่าคนเก่งทั้งโลกเนี่ยนะ โดยเฉพาะอเมริกากันตลาดหุ้นอเมริกานะ นักเทรดเก่งๆเนี่ย เขาลงสนาม Twitter มาเลยนะ มันก็จะมี2กลุ่มแหละ กลุ่มที่ต้องการจะแชร์เพื่อจะเรียกลูกค้า อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่แชร์ โดยไม่หวังผลประโยชน์ แต่แชร์เพราะว่าต้องการให้ความรู้จริงเนี่ย คุณพยายามหาคนกลุ่มหลัง คนที่แชร์ในแบบที่อยากแชร์ อยากให้ความรู้อะ แล้วก็เลือกครับ คนที่เขา มีสไตล์การเทรดเหมือนคุณ แล้วก็มีจริตคล้ายๆคุณฮะ เลือกได้นะ แล้วก็ตามคนนั้นอย่างจริงจังครับ เนี่ยต้องมีต้นแบบนะ ซึ่งครับ จุดเริ่มต้นที่ดีคือคุณต้องรู้จักตัวเอง พวกนี้มันมาจากการที่คุณลงสนามมากพอนะ เพราะว่า ผมเจอหลายคน ผมเองเช่นกันนะครับว่าผมเข้ามาเนี่ยด้วยความคิดแบบ VI นะ ผมอ่านหนังสือดร.นิเวศแล้วผมชอบมากเลย หนังสือหุ้นห่านทองคำชอบมากเลยครับ ได้แรงบันดาลใจจากนั้น แต่พอ ลงสนามจริงปรากฏว่าเฮ้ยการถือยาว ไม่เหมาะกับความต้องการผมเว้ย จริตผมไม่ใช่คนแบบนั้นอ่ะ ผมไม่ได้ซื้อหุ้นเพียงเพราะดูพื้นฐานอย่างเดียว เพราะว่าผมเจ็บไง พูดง่ายๆคือ การซื้อหุ้นตามพื้นฐาน แต่เราคิดว่าดีอ่ะ แล้วมันไม่ไปไหนอ่ะ แล้วก็บางทีมันก็เป็นการ ถือไปราคาก็ลงเนี่ย มันเจ็บปวด ผมเลยคิดว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่เหมาะกับผมละ ในที่สุดมันก็ไปลงตัวที่ การเทรดแบบสวิงหรือ swing trade ครับนี่ฮะ พวกนี้นะ มันมาจากการที่คุณลงสนามจริง มีประสบการณ์ และเลือกแล้วว่าตรงนี้เหมาะกับเรา พอคุณเลือกได้นะ นั่นแหละครับ มันจะทำให้เรานั้นอะ หาครับ หาแหล่งที่จะช่วยให้คุณอะมี mindset ที่แข็งแกร่งมากขึ้น มีวิธีเทคนิคที่มันเจาะจงมากขึ้นครับ พวกนี้ครับ มันจำเป็นจะต้องมาจากประสบการณ์นะ อย่ากลัวล้มเหลวครับ เพราะว่า ในช่วงแรกนะ คุณยังไม่ต้องล้มครับ เหมือนเด็กครับฮะ เด็กครับ กว่าที่เขาจะเดินได้อย่างมั่นคง กว่าที่เขาจะวิ่งได้อย่างคล่องปรอยนะ หรือปั่นจักรยานก็ตามครับ กว่าที่เขาจะปั่นจักรยานได้คล่องนะล้มเยอะครับ แต่ การล้มเด็กนั้นเป็นการล้มเพื่อเรียนรู้ เช่นการเทรดครับ คุณยังไม่ต้องลงสนามจริงแล้วก็ผิดพลาด ก็เรียนรู้เพื่อจะทำความรู้จักตัวเองครับ รู้จักตลาด รู้จักความจริงตลาด รู้จักตัวเองครับ รู้จักเกมการเทรดว่ามันเล่นยังไงครับ นั่นแหละครับ มันเป็นพัฒนาการที่คุณจำเป็นต้องใช้เวลาให้เวลาตัวเองครับ เมื่อก็ตามที่คุณเข้าใจตัวเอง เข้าใจตลาด เข้าใจเกมนะ เมื่อนั้นแหละครับ ทุกอย่างมันจะลงตัวเองนะ แต่ความได้เปรียบที่แท้จริงจะบอกไปคือว่า ถ้าคุณเริ่มต้นใหญ่คุณเริ่มต้นในแบบที่มันถูกต้องคือเนี่ยกระดุมเม็ดแรกนะคือทำความเข้าใจเรื่องของ positive expectancy ได้ก่อน ถ้าคุณเข้าใจนี้ปั๊บเนี่ย ผมว่านะ การที่คุณจะหาสไตล์ที่ใช่ รู้จักตัวเอง ลงสนามจริง แล้วก็เก็บเกี่ยวจุดโฟกัสที่มันเหมาะสมถูกต้องจะใหม่ครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากแนะนำให้คุณนะครับทำความรู้จักให้ดีครับ ความได้เปรียบนั้นสำคัญนะ สำคัญมากครับ คุณต้องหาให้เจอครับ ซึ่งแต่ละคนน่ะ จะมีความได้เปรียบต่างกันนะ อย่างเช่น swing trade ละกันนะ อย่างผมเนี่ยสายโมเมนตัมนะ สิ่งที่ผมเรียนกับอาจารย์ที่ผมเรียนอะไรอย่างพี่มาร์คเมเนวนี่นะฮะ อย่างเช่นปู่วิลเลียมโอนีลอะ จะว่าไปแล้วเนี่ย ก็ได้เพียงแค่ไปไปมานะ เราจำนั่นแหละว่าเขาใช้สูตรโน้นสูตรนี้แต่ว่าพอการระบุจุดเข้าซื้อจริง ๆ ของเราอะ มันจะเป็นจุดที่เจาะจงแล้วก็แตกต่างจากอาจารย์ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยแล้วก็โมเมนตัมกันแหละแต่ว่าจุดเข้าซื้อแต่ละคนน่ะ มันจะมี ความละเรียกว่าความละเอียด ความเจาะจง แล้วก็ความ precision ที่แตกต่างกันไป พวกเนี้ยถ้าคุณเทรดนานพอนะ เดี๋ยวคุณจะมีจุดเข้าซื้อที่เป็นของตัวเอง ที่คุณเข้าใจมันและที่คุณ มันเป็นจุดที่เฮ้ยมันรับใช้ความต้องการคุณ ได้มากขึ้นเจาะจงแล้วก็100%มากขึ้นครับเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ผมเจอนะเนี่ย ถ้าอยากแนะนำมือใหม่ทุกคนนะ ถ้าคุณอยากจะมีผลงานที่มัน มั่นคงมากขึ้นเสถียรมากขึ้นสม่ำเสมอมากขึ้นนะ เริ่มต้นครับ ที่ทำความเข้าใจเรื่องของความได้เปรียบ ซึ่งมันคือ positive expectancy ครับ แนะนำเล่มนี้นะครับ ศาสตร์และศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับ ถ้าคุณเข้าใจนะ นี่แหละครับ เป็นการกลัดกระดุมเม็ดแรกที่ถูกต้องสุดที่ผมเจอและอยากแนะนำนะครับ ตอนนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ